ตอน ใบของพืชทำหน้าที่อะไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใช้ใบที่มีสีเขียวทั้งใบของพืช 3 ชนิดสำหรับการทำกิจกรรม สังเกตลักษณะของใบพืชทั้ง 3 ชนิด ทดสอบการทำหน้าที่ของใบพืช โดยการทดสอบแป้งในใบ ด้วยสารละลายไอโอดีน ตามขั้นตอนต่อไปนี้ ต้มใบพืชในน้ำเดือดประมาณ 5 นาที เพื่อทำให้เซลล์ใบพืชตาย เมื่อครบ 5 นาที สกัดคลอโรฟิลล์ออกจากใบพืชด้วยเอทานอล 95% โดยคีบใบพืชที่ต้มแล้ว ใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ เติมเอทานอลจนท่วมใบ นำหลอดทดลองแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำร้อน ต้มต่อไปจนใบพืชซีดขาว ล้างใบพืชที่สกัดคลอโรฟิลล์แล้วด้วยน้ำเปล่า พับใบพืชไปมาเพื่อให้เส้นใบหัก จากนั้นหยดสารละลายไอโอดีนจนทั่วใบพืชทั้ง 3 ใบ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารละลายไอโอดีนบนใบพืช